ครับผมสวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ มันนี้ก็มายิงบ่างครับผม กับบรรยากาศข้างกองไฟเขาเนาะ พี่น้องเอ้ย ดังไฟไปครับ มายิงกับอยู่แถวนี่แหละครับหน้าหนุ่มบ้านป่านี่แหละ ก็เอาบรรยากาศเนาะ บ่างบนเขาอยู่ครับตอนนี้ก็หาทุ่มครึ่งละ เออ ครับเอาบรรยากาศ จอบยิงบ่างครับ เดี๋ยวหนุ่มบ้านบางบ้านป่าเสียวต้นให้เบิ่งหน่อยครับตอนนี้ก็เอาบรรยากาศไปพิดฝากพี่น้องเฮาซะก่อน บรรยากาศอยู่ในป่าในดงครับพี่น้องข้างกองไฟมื้อนี้โอ้ย นี่ล่ะ มาหากินไก่ครับหนุ่มบ้านป่ายิ่งยุ่มแถวหัวไห้หัวหน้าเฮานี่ล่ะ ครับผมพี่น้อง บรรยากาศ ข้างกองไฟเขาเนาะ มากับใบข้านครับมื้อนี้ครับ เอาใบข้านเบิ่งหนุ่มบ้านป่ากับมาหายิ่งกับเอาหยังมาเนี่ย นี่ยากันยุงครับผม อืม กับน้ำ อันนี้ก็เป็นยากันยุงเนาะ อันนี้ถุงครับเทือมัน อันนี้ก็เป็นถุง ปืนครับผม ยิ่งเบิดนี่ก็สิพ่อดอกคำเขา ใส่ลูกหยังมาเนี่ยโอ้ยทายผู้เดียวกันยากพี่น้อง ลูกปืนมา พ่อเห็นตัวหนึ่งครับพี่น้องเหมือนยิ่งบ่ถึก มันก็สิส่งเลียนๆพร้อมล่ะ อันสิบ่ยิงก็สิบ่ได้ยิงมันไงอันย่อปืนมันถึงบาทำดอก มันก็สิเลียนยิงข้างหลังพร้อมนะก็สั่งก็สิบ่ได้ยิง ครับ จะเป็นลูกซองเนาะ มาหลายลูกอยู่ครับ มันเป็นลูก สามร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้เป็นลูกร้อย เข้ามาประมาณสิบห้าลูกครับผม ลูกร้อยตัวนี้เป็นลูกเจ็ดสิบครับ ลูกสามร้อยห้าสิบเอามาประมาณสิบลูก สันเดสันดอก ใช่ละ อันนี้เป็นลูกยี่สิบเจ็ดพี่น้อง เอาลูกเจ็ดสิบตัวนี้ พี่ลูกยี่สิบเจ็ดอยู่พี่ รันไปโป่งหนึ่ง ครับตัวนี้เป็นลูกยี่สิบเจ็ด ยัดมาทันดอกเทือยางเทือมาพอต้นกับเปลี่ยนใส่ลูก เทือมาพอต้นกับเปลี่ยนใส่ลูกนี่ครับลูกสามร้อยห้าสิบลูกเป่าบินมันยิงบ่างเนาะ ฝากต้อนครับฝากต้อนพี่น้องทั้งกรุงเทพกรุงไทย ครับผมสำหรับต้นมัน ครับอันนั้นเดือนแจ้งนะพี่น้องโมเมนต์กลางเว้นเลยเดือนแจ้งครับ เดือนแจ้งพูน จักสิจังไหนดอกมันต้นมากว่าครับผมเดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าสิไปหา อันเก็บไม้เบิ่งอยู่หมากมันกินเนาะ ขันมันเข่าก็สิจะทายพี่น้องเบิ่งครับ จักจังไหนดอกมาผู้เดียวมันนี่ บรรยากาศข้างกองไฟเฮา ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็สิขึ้นฮอดบ้านอยู่หนุ่มบ้านป่าว่านี่ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับอดเอาอดเอาสู้ซะก่อน มาอยู่คือหนุ่มบ้านป่านี่ถูกกระแทได้นี่หาเงินก็หายากครับ หาได้ก็จังได้กิน ชีวิตนายพรานนี่ ฝนตกก็ได้แข้งน้ำแกงก็ได้ท่วมครับ ฝนตกก็ได้แข้งน้ำแกงก็ได้ควม อืม นี่ล่ะ ก็สิได้แต่บรรยากาศเนี่ยคันบ่เข้าก็ได้ถ้ามันเข้าก็สิได้พี่น้องเบิ่งอยู่ เห็นก็แจ้งแจ้ง เบิ่งเสียวอันไฟออกเด้อ ครับ นี่นะ บรรยากาศนะ บ่ได้เอาไฟสายใส่นะนี่บ่รู้ว่ากล่องก็มัน เอาแสงอยู่มั้งกล่องกล่อง ไอโฟน ครับผม อันนี้ก็แสงบ่รู้ว่าแสงกล่องมันซอยบ่เนาะตอนนี้ก็เดือนแจ้งครับ ตอนนี้ก็สิแย่งไฟที่กุกมันลองเบิ่ง นี่นะครับ ขันบ่เข้าจังไดก็ต่างมาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะอย่าว่ากันเถอะบ่ได้ก็สิว่าทายไม่ให้เบิ่งกันว่า อืมคิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะยุงเทพนี่ ยิงบางนี่แหม เข้ากาอยู่ก็คือสิเบิ่งอยู่โอ้ยผู้ลางคนคือสิคิดฮอดบ้านเฮาอยู่ ถ้าไผคิดฮอดก็คอมเมนต์บอกหนุ่มบ้านปลายเด้อครับ เป็นกำลังใจครับสู้ๆ เป็นตะยูเป็นตะยูพี่น้องแถวนี้ เป็นตะหนูไหวแลนมึงเดียวทำเล แถวนี่แหละหวยหน้านุ่มบ้านป้ายล่ะ โอ้เป็นตะหนูไหวมาท่าน ตะเฟื่อยเนาะ เป็นตะหนูไหวแลนครับกลางคืน อืม กินบักหว่าเขียวเบิ่งผ้าเบิ่งห้อยมันเก็บพี่น้อง โอ้ยคือนานเขาแท้สิทื่นให้พี่น้องเบิ่งนี่แม่ นี่ครับต้นบักหว่าเขียวบักหว่าก้นโกนเนาะเอื้อนหลายๆแบบ ครับ ต้นเพิ่น เดี๋ยวสิหาใน มันกินมันสิกินลักษณะใด มือมาจอบมือว่าหาเบิ่งมันอันนั้นอยู่ครับมันเห็นอยู่ แต่ว่ามือนี้เก็บออกไว้พร้อมเด้ เออย่านผู้อื่นมายิงก่อนครับเก็บพร้อม เก็บต้นมันกินครับหนุ่มบ้านป่านี่แห้งมึน เก็บอยู่ต้นมันกินแล้วก็ไปโยนถิ่มใส่ต้นบ่กินครับ ตัวผ่านเพิ่น อันหนูไหวคือกันกินบักบกคือกัน ไปเอาบักบกอันผู้เฒ่าเพิ่นทุบน้ำเฮือนครับ เออไปกองไว้ นอนเฝ้าเบิดคืนก็มีครับผู้ลางคน เจอเหลี่ยม คือว่าท่านเห็นห้อยมันเกล็ดลงล่ะ เดี๋ยวสิหาห้อยมันเกล็ดลงให้พี่น้องเบิ่ง มือนี่มาหลายอยู่มือมามือมาหาเบิ่งโกงใหม่ งาเดี๋ยวมันเกล็ดลงหลายๆ นี่ครับมาอันนี้มันกินนี่นี่ ห้อยกินเก่าตรงนี้นี่เนาะหมากหว่าตัวนี้เนาะ ห้อยเก่าครับมันเห็นกินได้มัน ห้อยไม่ก็มีอยู่พี่น้องมันอยู่น้ำใบตองนี่หมากหว่านี่ครับหมากมันยังหน่อยอยู่ ขันหมากไงมันก็สิซ้ำนิ้วโป้ครับยามมันสุก อืมกินห้อยเก่านะครับ ห้อยไม้มันเก็บถิ่มก็มี มือน่ะมาเบิ่งมือมาจอบน่ะห้วยโลนลงหมากได้วันกินหมากนะครับ ทำเลกับเป็นแต่มีหนูไหวไตอยู่ได้พี่น้อง หนุ่มบ้านป่าสองหาหนูไว้ เป็นตะไก่นอนเลย บ่ได้เอามันมากองน้ำเนาะ ครับผมมาผู้เดียวก็เฮ็ดยากจั่งซี้ล่ะ